โอ้ สวัสดีครับ นี่พ่อมาเจอเกมหนึ่งน่าสนุกมากเลย มันเป็นเกมที่มีปืนเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูก่อนนะ ว่ามันจะสนุกขนาดไหนกันแน่ มีอะไรปืนเลย โอ้โห เรามาลองกันไหนกันก่อนดีลองกันไหนกันก่อนดี อันไหนดี โอ้นี่ด้วยสิ แปลกๆนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอันนี้ อาร์ พี เค ลองดู โอ้ โอ้ นี่เราลองใช้ นี่ มาระบบออโต้ อ๋อเปลี่ยนลูกกระสุน อ๋อ อย่างนี้เอง เดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนใหม่ดูสิอันเล็กๆดูสิ มันจะเป็นยังไงบ้าง ยิงมีชุด กด auto กดตัวนี้ นี่นี่อักษรเนี่ยขึ้นมาที่ auto เปลี่ยนกระสุนนะ ลูกกระสุนมันก็จะหมดออกไปเรื่อยๆ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ้าว ไหนลอง อ่าปืนอะไรดีล่ะ ปืนยอดนิยมไหมปืนยอดนิยมมันก็ต้องเป็นตัวนี่ไง เอ เค สินะ เอ เค ยิงซิงเกิล ก็มายิงเป็นชุด โอ้โห แล้วก็มาใส่กระสุนก็ อย่างมัน อ้าว แล้วถ้าเป็นระเบิดล่ะ มันทำยังไงล่ะ
Okay.
ลองดูเป็นระเบิดสิ หนึ่งสองสาม
พ่อคะ
ถ้าเป็นที่อะไร อ๋อเป็นอย่างนี้เองอ๋อระเบิดหมดกระสุนได้ด้วยเหรอวะ มั่วหรือเปล่า ไม่มั่วก็ไม่มั่วโอ้โห แล้วถ้าเป็น อะไรดีล่ะ เฮ้ยนี่ล่ะ ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันคืออะไรกันเนี่ยเดี๋ยวลองกดดูกันนะ
ปืนไฟปืนไฟ
อ๋อพี่กัดว่าปืนไฟ โอ้ โอ้ เนี่ย เออมันมันมี สั่นด้วยอ่ะหน้าจอมันสั่นเลยนะตัวนี้อ่ะ เวลาเราเล่นอ่ะมีไฟขึ้นมาด้วย อันนี้ แอล แปด ห้า เอ หนึ่ง อ่ายิงแบบชุด
อีบิ
โอ้อันนี้มันอันนี้มันเดี๋ยวลูกกระสุน อ้าว โอ้ โอ้ย โทรศัพท์ร่วงไงมันไหม อ้าวอ้าวอ้าวอันไหนอีกอีกอันนึงนะ อีกอันนึงนะลองให้ดูอีกอันนึงก็แล้วกันอันใหญ่ยักษ์ใหญ่ก็แล้วกันจะเป็นยังไงโอ้โหอันนี้มันปืนอะไรกันครับเนี่ย
ไอ วี จี
บาซูกา บา ซูกา
มันจะมี
ยิงทีละลูกนะเติมกระสุนเรื่อยๆนี่ไง
มันจะมี บาซูก้าก็ อาร์ บี จี อันนี้คือ อาร์ บี จี ครับพ่อ
อ๋อเหรอ อืมไหนไหนไหนมันมีอะไรอีกที่มันใหญ่ๆกว่านี้มีไหม โอ้โห
บุญคุณไหน
ปืนกลมาลองดูลองดูกัน
ในในกด
รุนแรงรุนแรง
รวย
กดรัวได้ไหม auto เลยนะ
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
โอ้ auto ก็เป็นได้แค่นี้นะทีละลูก โอ้ย เอาอันต่อไปอันต่อไป อ๋อให้ซื้อไม่ซื้อ
ระเบิดระเบิด
ระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็แล้วกัน
ระเบิดหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ